สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะมาทำหมกป่าเนาะ หมกป่าเน่า ป้าดาวมักไว้สองคืนเนาะ มักแต่ป่า เครื่องก็ยังกับบ้านเฮานะเจ้า ไปเจ้าไปมกกันเจ้า ป้าดาวจะมกกับในกระทะเนาะ เหมือนคล้ายๆแอปนั่นแหละเจ้า เอาป่าใส่ตัวได้เลยเจ้า พ่อป้าดาว ก็ทำคล้ายๆแอปน่ะเนาะ เหมือนกับเขาแอปป่าเจ้า เอามาลวนลวนในนี่กำเดียวเอาน้ำก็ใส่ มกไอ้กะมกกับในกระทะเนาะ เดี๋ยวต้องใส่น้ำแหมก่อนนะเนี่ยเจ้า ป้าดาวเอาป่ามักไว้สองคืน มันก็มีกลิ่นแบบน้อยๆเนี่ยเนาะปวดคล้ายๆว่าหมกป่าเน่านั่นแหละ ถ้าไผ่มีข้าวเหนียวเอากับข้าวเหนียวอร่อยนะเจ้า ลองทำดูเถอะบ้านเฮามีป่าซ่อนใหญ่ แล้วก็มีอัน ป่านิลก็ได้ป่าตัวใหญ่ๆอะเจ้าป่าที่มันมีเนื้อเนาะ ป่าดุกป่าซ่อน ป่าอย่างก็ได้หมดอะป่าที่มันมีเนื้อเนาะ ป่านิลใหญ่ก็ได้ แต่นี่ป้าดาวใจป่าไทย ป่าทะเล ที่เปิ้นกินดิบอะเจ้า ตะไคร้ใส่เยอะๆป้าดาวใส่ตะไคร้ไปสองหัวปลายเนาะเกือบสามหัวเลย เอาน้ำใส่แหมก่อนเจ้า เพราะป่ามันสิ้นใหญ่เนาะ แต่ถ้าเขาอยู่บ้านเขาแต่งเค้นมีใบตองเอามกกับใบตองเจ้าห่อใบตองหลายๆจั่น ห่อใบตองสักห้าหกจั่นเอามกกับเต่าทานนะเจ้า ก้นเป็นหยังมันเป็นป่าทะเลป่าแม่น้ำเค็มเนาะ ต้องกลัวข้าวเจ้าอันเป็นไปกินดิบอ่ะ ป้าดาวซื้อป่ามาเนาะแล้วเปิ่นหั่นขายป้าดาวก็เอามาอัน มามักเอาใส่ถุง เอาห้อยไว้ตั้งนอกตู้ไว้กะสองคืน แล้วก็เอามาทำเป็นปลาเน่า เหมือนคล้ายๆเปิ่นทำจิ้นเน่านั่นแหละ <laughs> แต่ป้าดาวเอามาแอปเอามาหมกกับในกระทะ โอ้ถ้ากินกับข้าวเหนียวสุดยอดเลยนะเนี่ย นี่แหละผลเท่าว่าหมกปลาเน่าแต่บ้านเฮาหมกกับใบตองเนาะมันก็อร่อย แต่เมืองนอกมันมีใบตอง อาจจะมีอยู่ร้านไทยโอ้บักกินนะเจ้าเสียกระทรงเป็นพันสองพัน หมกกับกระทะนี่แหละเจ้าน้ำป่าน้ำอย่างที่มันยดลงไปมันก็อยู่ในกระทะอร่อย มันก็หอมเหมือนกัน เหมือนคล้ายๆแอปเจ้าบ้านเฮาเปิ่นฮ้องว่าภาคเหนือเปิ่นฮ้องว่าแอปป่าเน่านั่นนะ แอปป่าเน่า <laughs> ภาษาเมืองเนาะ <coughs> ความเผ็ดแล้วแต่ชอบป้าดาวก็ใส่ตะไคร้ไปสองหัวครึ่งเนาะ มีข่าหอมแดงกระเทียม พริก พริกป้าดาวใจพริกแห้งกับพริกสดปนกัน ความเผ็ดแล้วแต่ชอบอันนี้เผ็ดขนาดเลยนะเนี่ย อืม ถ้าไรหาข้าวนึ่งเนาะกินก็หอมขึ้นมาละเอี้ย ทำมาจนน้ำแห้งเจ้าบ่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะเขิน มีน้ำสักนิดหนึ่งก็ยังดี เหลือติดหม้อนั่นนะป่ามันเส้นใหญ่เนาะ ป้าดาวขอเอาผงชูรสใส่ตอนนี้เลยเจ้ากับเดี๋ยวถ้าน้ำมันแห้งนะมันใส่บ่ได้เนาะ ระวังมันเค็มนะเจ้าบ่ว่าหมกป่าแอปป่าจะไปใส่เกลือเยอะ ก็เดี๋ยวถ้าน้ำมันแห้งแล้วมันจะเค็ม คงจะหู้กันอยู่เนาะ พวกแอปป่าอบป่านี่ อย่าใส่เค็มเจ้า บ่ต้องใส่ให้มันเค็มเลย กันเดี๋ยวถ้ามันแบบมันแห้งแล้ว มันสุกแล้ว มันจะออกเค็มนะเจ้า มันจะคายพริกคายเกลือ แต่ป้าดาวบ่ชอบเค็มอยู่แล้วเนาะ จะกินรสพอดีเจ้า กลมกล่อม จะไปกินกับข้าวรสหวาน จะไปกินข้าวกับข้าวรสเค็มเนาะ ป้าดาวบ่กินมาตั้งแต่เป็นละอ่อนแล้วเจ้า รสหวานรสเค็ม แต่ถ้าเป็นของหวานแต่แต่กินกะ แต่กับข้าวออกหวานบ่เอาเจ้า มันบ่ล้ำ มันบ่อร่อย ข้าวนึ่งก็ซื้อมาก็หู้ แต่มันบ่ได้หุงเนาะ จนมากป้าดาวก็จะจะหุงเอากระหม้อให้ข้าวหม้ออัน หม้อหุงข้าวนี่อีกอะ อยู่ด้วยกันหลายคนนะเจ้า โอ้ ซื้อมาหมกเจ้า ซื้อปลานิลตัวใหญ่ๆหั่น ตัวหมกสองโลนี่ เนื้อมันจะเยอะ ตำเครื่องเยอะๆ อันนี้ปลาดาวแค่ปลาแค่ครึ่งตัว หัวมันมาเอานะ หัวป้าป้าดาวไปจะเอา มันมามีที่กิน อันนี้ปลาครึ่งตัว สามเส้น ดูปลาดาวใส่เครื่องหั่นแล้วกะ จักไข่ใส่เยอะๆเจ้า <coughs> ตำหยาบๆ ซอยอ่อนๆ ตำหยาบๆเนาะ รอให้มันสุกเจ้า โรยผักชีไทยลงไปเจ้า ทำกันดูนะ โรยผักชี ผักชีลงไปอีกอะ ป้าดาวต้องกินสามมื้อก่อนนะเนี่ยมันสิ้นใหญ่มื้อละสิ้น มันจะมีใครกินตัวเจ้ากินคนเดียว ป้าป้าผมจะกินเหรอ อาหารใส่พริกเปิดบักกินเนาะ เปิดบักกินเพชรไปกินอาหารแบบคนจีนนะเจ้าพัดพัดเจ้าเจ้าปิ้งปิ้งย่างย่างเนาะ ถ้าปิ้งป่าปิ้งเนื้อนั่นแหวนละอาหารป้าป้า เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแอปป่าเน่า ทำกันดูเนาะบ้านเฮาป่าตัวใหญ่ๆเยอะเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเนอะจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ